ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังมีคำสั่งใหม่ที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือพลาสติกทุกชิ้นต้องถูกนำไปรีไซเคิลให้ได้ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เทรนด์รักโลกแบบผิวเผินอีกต่อไปแล้วนะฮะ แต่มันคือกฎเกณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการกับขยะไปเลยตลอดกาล พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ คำถามใหญ่ที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วบ้านเราล่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยพร้อมแค่ไหนกับความท้าทายครั้งสำคัญนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยกันครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าประเทศไทยพร้อมหรือเปล่าเนี่ย เราต้องเข้าใจเกมที่กำลังจะเปลี่ยนไปก่อนนะครับ ว่ากฎกติกาใหม่เรื่องพลาสติกที่ทั่วโลกกำลังจะใช้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เรามาดูกันเลยครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเลยก็คือ ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลังถูกผลักดันให้เปลี่ยนสถานะของการรีไซเคิลครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยการรีไซเคิลมันอาจจะเหมือนเป็นทางเลือกใช่ไหมครับ ใครอยากทำก็ทำใครสะดวกก็ทำแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ มันกำลังจะกลายเป็นข้อบังคับที่ทุกประเทศต้องรับผิดชอบร่วมกัน พูดง่าย ๆ เลยก็คือ มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้อีกต่อไปแล้วครับ เอาละครับ พอเห็นภาพใหญ่ของโลกไปแล้ว ทีนี้เราลองซูมกล้องกลับมาที่บ้านเรากันบ้างดีกว่า เพื่อจะตอบคำถามว่าเราพร้อมแค่ไหนเนี่ยเราต้องเริ่มจากข้อเท็จจริง เริ่มจากตัวเลขจริง ๆ กันก่อนเลยครับ และนี่คือขนาดของปัญหาที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ครับ ในแต่ละปีประเทศไทยเราสร้างขยะพลาสติกมากถึง 2 ล้านตัน 2 ล้านตันนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพตามง่ายๆนะครับ นั่นคือน้ำหนักที่เทียบเท่ากับรถยนต์ประมาณ1,500,000 คันเลยทีเดียว เยอะมากจริง แล้วขยะกองมหึมาขนาดนั้น สุดท้ายแล้วมันไปไหนกัน นี่เลยครับชะตากรรมของมัน ส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยถูกเอาไปฝังกลบเฉยๆเลย มีแค่ส่วนน้อยนิดเดียวเท่านั้นนะครับที่ถูกนำกลับมารีไซเคิลอย่างถูกต้องจริง ๆ แล้วที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือ ขยะอีกจำนวนไม่น้อยเลย ที่มันรั่วไหลออกจากระบบ หลุดไปอยู่ในแม่น้ำลำคลอง แล้วก็ไหลลงสู่ทะเล ภาพนี้มันยืนยันชัดเลยครับว่าระบบการจัดการขยะของเราเนี่ยมันมีช่องโหว่ที่ใหญ่มากๆเลย ภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นช่องว่างที่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึง ส่วนด้านขวาคือสิ่งที่เราทำได้จริง ๆ ในทุกวันนี้ โอ้โห จะเห็นเลยว่าความฝันกับความจริงเนี่ยมันยังห่างกันอยู่ไกลมาก ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมเราถึงยังไปไม่ถึงเป้าหมายสักที อะไรกันแน่ที่เป็นอุปสรรคสำคัญที่ขวางทางเราอยู่ เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงต้นตอของปัญหากันเลยครับ ถ้าจะให้สรุปความท้าทายหลักๆเลยนะฮะมันเหมือนเราต้องผ่านด่านใหญ่ๆ 3 ด่านด้วยกันครับ ด่านแรกเลยเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเลยนะ คือการคัดแยกขยะจากในบ้านในครัวเรือนของเรานี่แหละ ด่านที่ 2 คือระบบกลางทาง อย่างพวกโครงสร้างพื้นฐานในการรวบรวมและจัดการ และด่านสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของนโยบายและการบังคับใช้กฎหมายที่ยังไม่เข้มแข็งพอ จะเห็นเลยว่าปัญหาทั้ง 3 ส่วนนี้เนี่ยมันเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่เลยครับ เหมือนโดมิโนอ่ะ มันเริ่มต้นตั้งแต่พฤติกรรมของผู้คน ที่การแยกขยะมันยังไม่กลายเป็นนิสัยในวงกว้าง และมันก็ต่อไปยังระบบการจัดเก็บที่ยังไม่มีประสิทธิภาพพอ และสุดท้ายก็ไปจบที่ปลายทาง คือกฎหมายที่ยังบังคับใช้ได้ไม่จริงจัง เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแค่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่พอจริง ๆ ครับ พอเราเห็นปัญหาชัดเจนแล้ว แน่นอนว่าก็ต้องมามองหาทางออกกันต่อครับ แล้วหนทางข้างหน้าสำหรับประเทศไทยคืออะไร เราจะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ยังไงกัน ทางออกมันก็ต้องตรงไปตรงมาครับ คือแก้ปัญหาที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลย เริ่มจากการแก้ปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน ด้วยการลงทุนในเทคโนโลยีรีไซเคิลที่ทันสมัยขึ้น แก้ปัญหาพฤติกรรม ด้วยการรณรงค์ให้ความรู้เพื่อสร้างวัฒนธรรมการแยกขยะอย่างจริงจัง และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือการแก้ปัญหาด้านนโยบาย ด้วยการปรับปรุงกฎหมายให้มันเข้มแข็งและบังคับใช้ได้จริง เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ที่เราจะกลับมาตอบคำถามตั้งต้นของเรากันจริง ๆ จังๆ สักทีว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาเนี่ย สรุปแล้วประเทศไทยพร้อมแค่ไหนกันแน่ คือคำตอบมันอาจจะไม่ได้ขาวดำขนาดนั้นนะครับว่า พร้อมหรือไม่พร้อมซะทีเดียว ถ้ามองในแง่ของจุดแข็งและโอกาสเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าสังคมไทยเริ่มตื่นตัวกับปัญหานี้มากขึ้นเยอะเลย แต่ในเวลาเดียวกันจุดอ่อนและความท้าทายมันก็ยังคงมีอยู่มาก โดยเฉพาะปัญหาเชิงระบบที่ต้องแก้กันตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย สรุปง่ายๆ คือเรามีแววนะ แต่การบ้านยังต้องทำอีกเยอะเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ บางทีคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่เราพร้อมแค่ไหน แต่อาจจะเป็นคำถามนี้มากกว่า อนาคตของพลาสติกในประเทศไทยเนี่ย มันอยู่ในมือของใครกันแน่ ภาครัฐเหรอ ภาคเอกชน หรือว่ามันอยู่ในมือของคนธรรมดาอย่างเราทุกคน นี่คือคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบ และที่สำคัญกว่านั้นคือต้องช่วยกันลงมือทำครับ